สวัสดีครับ ผมศุภชัย ไชยศรีนะครับ ชื่อหัวข้อศิลปนิพนธ์คือ การออกแบบภาพประกอบไทยประยุกต์จากตำนานความเชื่อภาคอีสานลงบนสเก็ตบอร์ดและเครื่องแต่งกายแนวสตรีทครับ มาพูดถึงจุดมุ่งหมายกันก่อนนะครับ คือหนึ่งเนี่ยเพื่อศึกษาเรื่องของสตรีทอาร์ตและกราฟฟิตี้ครับ สอง เพื่อศึกษาเรื่องตำนานความเชื่อภาคอีสาน และ สาม เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ให้ตำนานความเชื่อภาคอีสานด้วยสเก็ตบอร์ดและเครื่องแต่งกายแนวสตรีทครับ ขอบเขตด้านการออกแบบนะครับ ผมจะออกแบบภาพประกอบทั้งหมด สี่ ภาพครับ และทำลาย pattern จากภาพประกอบทั้ง สี่ ภาพนั้น พร้อมใส่เทคโนโลยี เอ อาร์ ลงบนสเก็ตบอร์ด และ object ต่อไปนี้ครับ เสื้อสเวตเตอร์ครับ หมวกไม่มีปีก กางเกงคาโก้ และถุงเท้าครับ งานของเทอมที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการเลือกลวดลายมาทั้งหมด สี่ ลวดลายครับ ซึ่งได้ทำการปรับแก้ร่างสเก็ตแล้วก็ได้เป็น outline มาดังนี้ครับ อันนี้ลายแรกลายจึงคึงดังแดงครับ ต่อมาเป็นลายแห่นางแมวครับ ต่อมาเป็นลายขวัญครับ และลายสุดท้าย ลายผีแม่ไม้ครับ ในส่วน final ของเทอมที่แล้ว ผมได้ทำการแยก object ของแต่ละลวดลายเพื่อมาทำ layout ใหม่ลงบนสเก็ตบอร์ดครับ และนี่คือภาพรวมของเทอมที่ผ่านมาครับ ต่อมาในเทอมนี้ ผมได้ทำการลงสีตามที่อาจารย์ได้ให้คำแนะนำไว้ในเทอมที่แล้วครับ ซึ่งผมได้ใช้สีอีสานโทนแล้วก็ไทยโทน ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์มาจากอาจารย์จากอุดรธานีครับ ผมได้ทำการตัดปัญหาเรื่องของภาพแตกโดยการดับใหม่ทีละชิ้นส่วนครับ นี่เป็นลายแรกครับ คือลายจึงคึงดังแดงครับ ผมได้ถือโอกาสนี้ในการเก็บ detail ของแต่ละลวดลายให้เนียบขึ้นแล้วก็สวยขึ้นด้วยครับ ในนี่คือลายขวัญครับ อันนี้ลายผีแม่ไม้ครับ และสุดท้ายลายแห่นางแมวครับ และในส่วนต่อมาคือการทำเทคโนโลยี เอ อาร์ ครับ ผมได้นำองค์ประกอบต่างๆที่ได้รับเตรียมไว้มาจัดเรียงใหม่ลงบน Unity โดยใช้ต้นแบบเป็น Mock up ของเทอมที่ผ่านมาครับ ซึ่งโดยรวมจะทำให้เห็นมิติต่างๆของงานมากขึ้น แล้วก็ทำให้งานดูน่าสนใจมากขึ้นครับ ต่อมาผมไม่อยากให้งานของผมเนี่ยดูนิ่งจนเกินไปครับ ผมจึงได้ทำการสร้างแอนิเมชันครับ โดยใช้เทคนิค Frame by Frame ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างจากองค์ประกอบหนึ่งของลายแห่นางแมวครับ ในการอัปเดตงานในครั้งถัดไปนะครับ ผมจะทำพื้นหลังของแต่ละลวดลายให้เสร็จครับ เพื่อเพิ่มมิติให้กับ เอ อาร์ และผมจะทำแอนิเมชัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นก็คือ สอง ลวดลายให้เสร็จ สำหรับนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ